เอ้าทำไมมันเชิญไม่ได้อะ มันคุยได้ทีละกี่คนเนี่ย ทำยังไงทุกคนทำยังไงผมถึงจะคุยกับเขาได้เนี่ย อืมมันขึ้นเชิญบ่ได้ไหม ต้องให้เขาเชิญผม ผมส่งคำขอไม่ได้ครับ ต้องให้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมโทรป่วนเขา <laughs> ไปไลฟ์ไหน ต้องให้ปายเชิญครับ ต้องบอกปายหน่อยทุกคนต้องไปบอกปายหน่อยให้ปายเชิญผมเข้ามาหน่อย เร็วๆเร็วๆทุกคนเร็วๆบอกบอกให้หน่อยครับ บอกให้หน่อย ผมจะเข้าผมมาป่วนเขาเนี่ย ผมโทรป่วนครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เชิญเป็นครับ เชิญเป็นเนี่ยเชิญง่ายๆเอง อ่ะโอเค เชิญแล้ว
โอ้
ไป
โอ้ ออฟก็เข้ามาด้วยไม่ได้ทีนี้
เข้าได้ เดี๋ยว
ลองกดดูทำไมผมกดไม่ได้
พี่ไอเชิญออฟก่อน เอาแล้วทำไม เอฟ ซี เขาไล่ทีละสามสี่คนวะ
ผมก็ไม่รู้นี่คุณเชิญผมมาอีกแล้วเข้าร่วมการแข่งขันเลยเนี่ย
<laughs> เชิญหมดซื้อเอาแล้ว
เอ้า
ตายแล้วกูบัดนี่
เต็มที่เต็มที่
แล้วคุณลงไปอยู่ยังหันขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า
เอาเราบอกออฟได้บัตรนี่
แล้วออฟเข้ามายังไงทีนี้
บอกออฟได้บัตรนี่
มันได้ทีละหนึ่งเห็นไหมบอกแล้ว
เอาแล้วทำไม เอฟ ซี เขาคุยกันเยอะจังเลยวะ
เราไม่เซียนเหมือนพี่เอฟซีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อน
เรามือสมัครเล่น
พี่ครับทำไมพี่ เอฟ ซี ทำไมคุยกันเยอะจังทำไมพวกผมคุยได้สองคนเอง
เออใช่พี่
ทำยังไงครับทำไงครับ บอกผมหน่อยครับ
อะไร มาแล้ว
ให้พี่ออฟ เข้ามาในไลฟ์แล้วให้พี่ออฟส่งคำขอเข้าร่วม แสดงว่าต้องให้ออฟเลิกไลฟ์ก่อนใช่ไหม
สรุปออฟโดนเท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่โดนเทอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่าต้องให้ออฟออกจากไลฟ์เหรอต้องให้ออฟเลิกไลฟ์เหรอ
นั่นสิ
ไปบอกมันไปไป
ไม่รู้ บ่หูแล้วมีโทรเครื่องเดียว
เอ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นผมถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้สิทีแรกผมก็ไปเข้าไลฟ์เขาสองคนก็ได้ดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
รู้ไหม
อืม
ฮะ คุณรู้ไหมไป
ผมทำไม่เป็น
คุณรู้ไหม
ผมทำไม่เป็นเนี่ย
แล้วคุณรักไหม
รักอะไร
รักไหม
รักใครครับ
คุณรักแม่คุณไหม
ใครไม่รักแม่คุณถามสิ
<laughs>
ไปไลฟ์
บอกออฟบอกออฟมันอยู่จังไหนบ้านี่บอกออฟอ่ะ
คนเดียวแล้วอีกสองคน คืออะไร อะไรนะ
พี่พี่ต้องพี่พี่ต้องบอกออฟครับผม เอาไปคุณไปอยู่ข้างล่างทำไมคุณไม่ขึ้นมาข้างบน
พี่ออฟ เรื่องไหน
ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ข้างบนกับผมนะคุณไปอยู่ข้างล่างอันน้อยๆไปละ ยุ่งล่างไปละ
ต้องไลฟ์สด อะไรเนี่ย วางไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเข้าไลฟ์ปลายมันส่งคำขอตรงมุมขวา มุมขวา ตั้งค่าดูแล ของขวัญ มุมขวาใส่มุมซ้ายสะดอกคำขอน่ะ นี่
แล้วอยากที่เรื่องอะไรบันนี้
เป็นแบบใหม่ ให้น้องออฟดูไลฟ์แล้วส่งคำขอ ตอนนี้บอกออฟมันมันไลฟ์อยู่ไหม พี่ปายร้องเพลงอ้าวไม่เกี่ยวกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเข้ามาสามคนก่อนเดี๋ยวเพิ่งร้องเพลง ต้องไลฟ์ อ๋อมันต้องไลฟ์คนเดียวก่อน
ต้องไลฟ์แค่คนเดียว ไลฟ์หนึ่งคนแล้วอีกสองคนกดรับ
อีกสองคนกดรับหมายถึงอีกสองคนก็เข้ามาดู
คืออะไร
ต้องไลฟ์คนเดียว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย เฮียเบิ้ลมาสวัสดีเฮียเบิ้ลครับ
สวัสดีครับจานเบิ้ลสวัสดีครับจานเบิ้ล
อื
เบิ้ลห้วยไร่นะครับสวัสดีจานเบิ้ลห้วยไร่
มออฟไลน์อยู่ กดตรงมุมขวาเหรอ
มุมขวาได้ปะ
บ่หูเคลื่อนเนี่ย
หัวข้อ
ต้องเข้าดูแลเหรอ
อ้าวหัวข้อยังวะ เออเอาแล้วจังสันเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ
ที่บ่เป็นคือ
ผมจะเลิกไลฟ์เอง ผมจะไป
ไปไหนทีนี้
ฟิลเตอร์พี่นุก หลุดแล้ว ผมไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะครับผมทุกคน เอา เอาทำไมมันกลับอย่างนี้ <laughs> หนาคือกลับอีกสิบ้านี่
โอ้ยกัน
เอาก็เป็นเองยังสิบ้านี่
เอาขึ้นไปตั้งสั้น
จัก
เอาขึ้นไป
เออมาแล้วมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเลิกไลฟ์เดี๋ยวผมจะ ไปเข้า เอาบอกออฟมาบอกออฟมาหาคุณแล้วให้มันส่งคำขอเข้ามาเร็ว บอกบอกออฟ
โหยังไงวะ
บอกบอกออฟออฟต้องเข้ามาดูพี่นะออฟ ไปขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่แหม โอ
ไม่เห็น
้ ปะการัง ตอนนี้ในโทรศัพท์คุณมันขึ้นอยู่ตรงไหนตัวเนี้ยมันอยู่ข้างล่างที่ยังหมดเนี่ยแหละ
ข้างล่างไหนผมอยู่เป็นคู่เนี่ย
<laughs> ไม่คู่ไม่คู่
ก็คุณมันอยู่อันไหน
จริงว่ะ คุณอยู่ข้างล่างตอนเนี้ยผมอยู่ข้างบนแล้วคุณอยู่ข้างล่างคือยังหมดเนี่ยแหละตัวน้อยๆ
บ่ละของผมมันอยู่คู่กันเนี่ย
อ๋อคุณไลฟ์ไปก่อนนะเดี๋ยวผมออกแล้วกัน เดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมไปขอเข้าใหม่